สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องโดชิแนลนะครับ วันนี้นะครับ LINE เกมเศรษฐีก็ได้อัปเดตอีเวนต์ Pick Up สุ่มหาตัวละครเลหลังเข้ามานะครับผม อัปเดตเป็นวันได้แค่นี้นะครับปะเราไปดูกันนะครับว่ามีการ์ดอะไรมาให้ตามหาบ้างนะครับผม มีนะครับ อีโวฮุนนะครับ อีโวโดยอนอีโวแชมินอีโวมันวอน อีโวเซซิล อีโวโคร อีโวราชนีฮิลดาเมซอน อีโว เซซิลจอมเวทอัคคีอีโวแวมไพร์ดีดีอีโวบลูแซฟไฟเคที่อีโวนีออนเอลิเซ่ แล้วก็อีโวพุดดิ้งในชุดกันฝนนะครับแล้วถ้าใครอยากจะทำให้เป็นตำนานนะครับก็สามารถทำได้นะมีตำนานฮุนนะครับตำนานโดยอน ตำนานแชมิน ตำนานมันวอนแห่งรักนิรันดร์ตำนานมันวอนสีคราม ตำนานเพรสซิเดนโครนะครับหากุญแจ20ชิ้นแล้วก็ซื้อ แสงแห่งตำนานเพรสซิเดนโครนะ ตำนานเซซิล ตำนานโครแล้วก็ตำนานราชินีฮิลดาอาเมซอนนะครับหรือถ้าใครนะครับไม่อยากจะได้การ์ดในเวนนี้ก็สามารถ สุ่มหา costume ได้นะครับผม นี่นะตามนี้เลยนะครับ ในกล่องก็มีตามนี้ <laughs> อยากได้อะไรก็เลือกเอานะครับ50แจ นี่เลยนะครับตามนี้เลยนะ อีเวนต์เนี่ยที่น่าสนใจก็มีหุ้นนะครับ หุ้นโดยอน แล้วก็เพรสซิเดนโคเนาะหรือไม่ก็เนี่ยมันวอนแห่งรักนิรันดร์นะครับอยู่ที่ความชอบของแต่ละคนเลยนะผมเนี่ยจะมาสุ่มหา หุ้นนะครับ หุ้นนี่ หากุญแจ25อัน เพื่อจะได้ตัว อีโวนะไปเราไป สุ่มหากันดีกว่านะครับผมมีเพชรอยู่ 27,000 นะ <laughs> เดี๋ยวมาดูกัน 27,000 จะได้หุ่นไหม นี่นะแพ็คอีโวแพ็คละ900นะครับเอ้ยไม่ใช่แพ็ค Pick Up นะครับแพ็คละ900เพชรนะอ่ะมา เริ่มเลยดีกว่า S <laughs> ยังไง ลิลิสสีเลือดกับกุญแจนะครับ อุ้ยเจ้าหญิงน้ำแข็งเกลด้าโอกาสเก่าแล้ว กับกุญแจนะครับ โอ้โห S เปิดออกมาได้ตัวอีโวเลยได้ไหม เฮ้ย ไม่มีอะไรกุญแจ3เนาะ เซียวลี่โอ้การ์ดเก่าแล้วนะกุญแจ กุญแจ กุญแจอย่างน้อยก็มา แพ็คละชิ้นก็ยังดี แล้วจะเด้งมาตรงนี้ทำไม <laughs> ลูน่านะได้กุญแจด้วยนะ ไม่ได้อะไรเลย กุญแจ ว้าว ดาร์กไลออน กับกุญแจ2อัน เขาขาดซัด มีด้วยว่าในชุดว่ายน้ำแต่ไม่ได้กุญแจนะ กุญแจ กุญแจ สีกันดีโอ้ย ได้แต่การ์ดเก่าอ่ะทุกคน ขออีโวตัวใหม่ๆเลย อีโว โดจอนก็ได้ <laughs> กุญแจ1อันนะ กุญแจ2อัน เอ้ยกุญแจ3อันเลย เยี่ยม เดี๋ยวผมขอไปเช็คดูก่อนนะว่าผมได้กุญแจมาเท่าไหร่ละเฮ้ยเด้งขึ้นมา19อุ้ย19ได้มันวอน ได้มันวอนได้อีโวโค ว้าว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  อีโว ราชินีฮิวด้าอเมซอน <laughs> เราไม่สนนะเราสน หุ่นอย่างเดียวนะครับหุ่นนี่25เนาะ25อันตอนนี้ได้มาแล้ว19ขาดอีก6อันนะ ไป กุญแจ6อัน กุญแจอีก6อัน เหลือ5ไม่ได้เลย เอ้ยหนูเอ้ยโอ้การ์ดเก่าแล้ว ได้กุญแจมา2นะเหลือ5ลบ2เหลือ3เหลือ2สวีทเลนน่าดาร์คโคอีอ้าวไม่ใช่ <laughs> โกลเด้นไมอาโอ้โหไม่ได้ตัวอีโวเลยเหรอ แจเหลือ1เนาะ เหลือกุญแจ1อัน เดวิลซินได้แต่การ์ดเก่าๆทุกคน กับกุญแจเนาะครบแล้วมั้ง ครบแล้วครบแล้ว อ่ะนี่นะ อีโวฮุนนะครับ <laughs> ส่วนใครอยากจะได้ตำนานก็ไปต่อกันนะ ไปซื้อวัตถุดิบกันนะครับ ผมเนี่ยน่าจะเอาแค่ตัวอีโวนี่แหละมาสุ่มให้ดูเฉยๆเพราะว่า มันไม่ใช่ดีหลักไงเป็นดีไก่ของผมอะ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะ ว่า วัตถุดิบที่อะไรนะ ที่ login นะ ไอ เขาเรียกว่าอะไรนะ วัตถุดิบเขาดาว เปลี่ยนแผนที่ใหม่ในอนาคตอันใกล้นะครับมาเปิดนะครับเปิด อีโวไดลิส อ้าว เดี๋ยวนะ อ๋อ2ใบเปิดได้1ครั้ง เปิดสูงสุดได้2ครั้งว้า เดี๋ยวผมหมดไปเท่าไหร่เนี่ย มีมา 27,000 ใช่ไหม 27,000 น่าจะโดนไปประมาณ 24,000 เนาะ 24,200 โอ้ <laughs> หุ้นราคา 24,000 ก็พอได้อยู่นะ เนาะก็พอได้อยู่อ่ะประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ใครอยากได้การ์ดอะไรก็ไปตามหากันนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย